และในวันนี้เราก็อยู่กับเจ้ารถคันใหม่อัปเดตใหม่นะครับ รอบนี้มากันในธีม Drifting นะครับทุกคนวู้ฮู้ Car Dealership Tycoon นี่เขาอัปเดตบ่อยจริงๆเลยนะ ผมรีวิวไม่ทันเลย ก็ในวันนี้ก็เจอกับเจ้าคันนี้นะฮะ เป็น Ford Mustang นะครับ มากันในธีมเขียวดำล้อเขียวนะฮะ แต่ง wide body จัดเต็มไล่เบามาเรียบร้อยนะครับ ไล่เบาตรงไหนบ้างก็ดูครับทุกคนตรงนี้เจาะรูเห็นพัดลมระบายอากาศนะฮะ แล้วก็มีกรองอยู่ตรงนี้นะครับ มี roll cage เต็มลำ แล้วก็หลังเบาะนี่เป็นคาร์บอนนะครับ พวงมาลัยสามก้าน แดชบอร์ดเป็นคาร์บอน มีปุ่มตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตรงนี้ มีที่ drifting แล้วก็หัวเกียร์นะครับ เท่มากเลยทีเดียวนะ เป็นสี two-tone ด้วยอะล้อเขียวนะฮะ และ wide body เขาก็ดูดีฮะ ทุกคนครับ แต่งเต็มมาสวยงามแล้วอ่ะ โอ้โห อย่างชอบนะครับ เจ้าคันนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะฮะ อือหือ burn ยางไปดีครับเนี่ยท่วมๆนะฮะ แล้วก็ปล่อยออกตัวไปดีครับ ว้าว เอาดิฮะ เอาดิฮะ โดนัทโชว์เลยครับ โดนัทโชว์เลยแล้วกันฮะ มาโดนัทบนหญ้านะครับผมนะ โอ้โห และนี่ก็คือรถ drift ที่ราคาโคตรแพงเดี๋ยวจะให้ดูนะครับทุกคนฮะ ก็นี่เลยฮะ ชื่อใน map ของเขานั้นก็คือเจ้า Fred Hot อาร์ เอ็กซ์ อาร์ นะครับ เป็นรถคลาสสาม Limited นะ รีบมาซื้อกันนะครับทุกคน Top Speed ตึงๆ อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ Handling เจ็ดจุดห้า ขับเคลื่อนเรียวได้นะครับ Reward หกสิบหก เปิดไม้ สองพันเก้าร้อยสิบ ซึ่งผมก็ได้ทำการซื้อไปแล้วครับ นี่ฮะมูลค่าเขา สาม ล้าน แต่ก็คุ้มนะ สวยดีชอบนะครับ เอาละครับ ตามกันมาเลยครับ จะลองพาเจ้าคันนี้เนี่ยไปเหินคลองหน่อยจะทำได้ไหมล่ะ โอเคครับ ต้นไม้ โอ้โห เกือบชนต้นไม้ แล้วยังไงฮะ ยังไงครับ โอ้โห ยังสูง โอ้โห มาจนได้แฮะ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้ารถดริฟเนี่ยมันเหินยาก คือมันชอบชนฟุตบาทแล้วลื่นนะครับเนี่ย เมื่อกี้ก็ดวงของเราจริงๆนะ ดึงหน้าตึงๆได้แล้วใช่ไหมก็โอเคฮะ รอบนี้แหละคือความจริง เรียลิตี้ สามร้อยกว่าแล้ว เลี้ยวทีนึงความเร็วโคตรจะลด โอ้โห ตูม มาได้สักทีนะครับ บินอีกหน่อยได้ไหม โอเคครับ เอาละครับ และในคลิปนี้เนี่ยเราก็แต่งกันนอกสถานที่หน่อยแล้วกันนะฮะ แต่งกันตรงสนาม drift กันเลยเนาะ มา มาใส่ยางกันก่อนครับผม ของเดิมก็ normal นะฮะ ทั่วไป ใส่เป็น race tire มาครับ install มาเรียบร้อย ต่อกันที่ดินสอประแจฮะ ล้อเดิมจริงๆก็สวยนะ แต่จะลองใส่ล้อ custom นั้นไหนดีล่ะครับเนี่ยอ่ะฮะ ก็มาดูเป็น เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นกระทะนะครับ แล้วก็ Extra Low สุดๆนะฮะ ขอดู fitment หน่อยแล้วกัน โอ้โห เป็นยังไงล่ะครับทุกคน เฟี้ยวไหม ดูดุดันนะ ใส่กระทะอันนี้นะครับ มันแนวเหมือนรถกระบะอะ มันเท่อะ หลายคนคงไม่ชอบเท่าไหร่นะ ล้อกระทะ และก็นี่ฮะทุกคนครับ ว้าวมากๆนะ มีสปอยเลอร์นะครับ อุ้ย ของเดิมมันมีสปอยเลอร์ด้วยงั้นเหรอ คือเป็นหางเป็ดเล็กๆตรงนี้นะครับ ก็สามารถถอดออกได้นะ ก็ถ้าเราถอดออกนะฮะ มันก็จะโล้นไปเลยใช่ไหม ผม ผมต้องใส่ no spoiler install นะครับ ก็นี่ฮะ โล้นไปเลยครับ โอเคฮะ เดี๋ยวหาสปอยเลอร์เฟี้ยวๆใส่ดีกว่านะ ก็มาดูเป็น ดับเบิลยู ศูนย์ สาม ไหมครับ อันนี้ก็จะดูแบบลงตัวไหมครับ มันดูแบบเรียบๆนะฮะ อยากโดดเด่น แล้วก็ ดับเบิลยู ศูนย์ เจ็ด เป็นไงฮะ สปอยเลอร์แขวนนะครับ อื้อหือ เบิ่มไหมขาจับมันเบิ่มนะฮะ แต่ตัวสไปเลอร์ด้านบนมันไม่ค่อยใหญ่นะครับ เล็กๆ โอเคมาดูกันต่อที่ ซี เอฟ ศูนย์ หนึ่ง ฮะ สองหมื่นห้าพัน ครับ ใส่มา โอ้โห น่าจะใช้อันนี้ครับทุกคน เวลาแข่ง drift กับเพื่อน คนอื่นจะได้มอง หุ้ย นี่มันรถอะไรวะ สไปเลอร์มันโคตรใหญ่เลย <laughs> เอาไว้โชว์เพื่อนเฟี้ยวๆนะครับ เอาละฮะ แต่งเสร็จแล้วมาต่อที่สีนะครับ ล้อไม่เอาอ่ะ อันเนี้ยนะฮะ เดี๋ยวขอแก้ไขล้อครับ เอาเป็น ดี ศูนย์ ศูนย์ สาม แล้วกันครับ สองหมื่นห้าพัน ฮะ เป็นดาว ซี ซี ว้าว สวยดี ถูกใจแล้วอันนี้เลยนะครับ ก็สี body เปลี่ยนได้สองส่วนเลยฮะ ว้าว interior ก็สองส่วนนะครับ แล้วก็ wheel ฮะ แล้วก็คาลิปเปอร์ เอาละฮะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งแบบลวกๆก่อนนะฮะ ก็เอาเป็นเต็มน้ำเงินแดงแล้วกันครับทุกคน มาใช้เป็นน้ำเงินเข้มนะครับ โทนเข้ม แล้วก็ ซี สอง ก็เป็นแดงเข้มนะฮะ install มาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ออกมาดูตัวจริง ว้าว อย่างกับรถตำรวจเลยนะ น้ำเงินแดงนะครับ แล้วก็ภายใน interior นะฮะ อาจจะเป็นส้มไหมครับ หรือว่าจะเป็นเหลืองเนี้ย เบาะเหลืองแล้วกันครับ แล้วก็ ซี สอง อาจจะใช้บริการเป็นสีเทาไหม จริงๆมันเทาอยู่แล้วนี่หว่า งั้นก็อาจจะใช้บริการเป็นเขียวเข้มไหมครับ เอาเป็นเขียวโทนแถวๆนี้แล้วกัน เขียวสว่างดีกว่านะครับ โทนนี้ฮะ ห้าพันสี่ร้อย ในส่วนของวิวสีน้ำเงินไหม หรือว่าจะสีส้มดีครับ ผมว่าสีทองน่าจะเฟี้ยวนะฮะ ใส่มา สีขาวลองดูสีขาว สีขาวก็จะสีเดียวกับโลเคตเลย โอ้ก็ดูดีเนาะ สีทองอ่ะน่าจะเข้าท่านะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะ สีทองนะฮะ เปลี่ยนสีปั๊มอีกนิดเดียวก็จ้าบแล้วอ่ะ ปั๊มเอาเป็นเขียวเข้มแล้วกันครับทุกคน เขียวสะท้อนแสงนะครับ ปึ้งปังมาก ใส่มาแล้ว โอ้โห เป็นไงครับทุกคน จิตใจปะด้านหลังนี่ก็เป็นเขียวนะ ภายในเขานะฮะ เบาะเหลืองดำนะครับ ก็ดูดีนะทุกคนครับ เอาละ เดี๋ยวเราจะตัดมาเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง สาม สอง หนึ่ง เป้ง เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับทุกคนฮะ แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ยูฮูก็มากันในธีมเขียวเหลืองเนาะ ด้านหน้าก็เป็นเขียวสว่างนะฮะ สีนี่แบบเงาฉ่ำๆมากเลยนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบว่าเขียวเข้มๆนะฮะ ก็เงาๆเหมือนกันเนาะเออเฟี้ยวดีนะครับ เบาะสีแดงนะครับ พวงมาลัยก็สีแดงด้วยนะฮะ และ interior ภายในทั้งหมดก็เป็นสีเหลืองเนาะ ตัดกับคาร์บอนสีดำ cool ๆฮะ เท่เกินปุยมุ้ย ล้อผมก็เปลี่ยนเป็นล้อกันการนะครับ ทำสีเหลืองมาเนาะ ปั๊มก็สีแดงนะฮะ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้เลย ถ้าชอบก็ subscribe ไลค์แชร์ คอมเมนต์ down below กันเข้ามานะครับ ทุกคนขอบคุณมากนะ มาครับ Lady and Gentlemen อยู่กันในสนาม Drifting นะฮะ สาม สอง หนึ่ง go ยูฮู ก็ผมเปลี่ยนจากยางแอสฟัลต์เป็นยางสไปซ์หิมะนะครับ รู้สึกว่ายางแอสฟัลต์มันไม่ลื่นนะฮะ drift ยากมันเกาะถนนเกิน ก็มาใช้เป็นยางนี้แล้วกันเนอะ โอเค อุ๊ย รู้สึกขับดีกว่ายางแอสฟัลต์เยอะ แอสฟัลต์เยอะเลยนะครับ กับเจ้ายางสไปซ์เนี่ยขับดีนะ อืม แนะนำแนะนำ ก็เห็นหลายๆคนใช้กันนะ โอเคเลยฮะ ลื่นๆดี คะแนนจะได้เยอะๆเนาะ ก็มาพูดถึงเรื่องการทำคะแนนเราก็ได้ลงรูปไปในชุมชนนะครับ ตอนนั้นเนี่ย map นี้มัน bug ครับทุกคนมันสามารถใช้รถไฟฟ้า แปด ล้านกว่าทำโดนัทแล้วก็คะแนนรัวๆแล้วพอคูณสองเนี่ยคะแนนไปถึง สามแสน ได้เลยนะ โอ้แต่ตอนนี้ผมตกตกรูแล้ว ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับ เราก็ทำได้แต่แบบขับ drift ไปเรื่อยๆเนี่ย ก็อาจจะมาหมุนตรงนี้สักหน่อยนะฮะเพื่อความเท่นะฮะอ่าไปต่อ แล้วก็ drift ที่วงกลมนี้อีกสักหน่อยนะฮะโอ้โหชนกำแพงด้วย <laughs> มันก็จะดูทุลักทุเลหน่อยเอาไปต่อนะครับ สี่พัน กว่าแต้มละ เอาเดี๋ยวต่อนะ โอ้โหโอ้โหที่ drift ยากนะคันนี้นะ สู้เจ้า Ford Mustang Hoonicorn เราไม่ได้นะคันนั้น drift ดีมากนะครับทุกคนด้วยความที่ขับสี่ด้วยแหละคันนี้อย่างว่านะมันขับสองนะครับโอเคโอ้โหชนกำแพงอีกแล้วฮะโอ้โหยังไงครับตูมไปดิ <laughs> แต่การทำให้ชนกำแพงเนี่ยมันจะขึ้นคูณนะคือคะแนนเราก็จะไหลเร็วขึ้นนะครับก็ดี เราชนบ้างนิดๆหน่อยๆไม่ต้องไปชนเยอะนะครับ ชนพอหอมปากหอมคอนะครับอีกสามวิเอา drift เลยครับอูสอูสอืมก็จบไปแล้วนะครับ best drift ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะฮะ total ก็ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ก็โอเคนะครับเกือบเกือบหมื่นก็ผมก็ว่าก็สวยแล้วล่ะมากันต่อครับทุกคนอยู่กันใน Drag Street นะครับมาดูกันหน่อยจะจบไปกี่วิเนี่ยเจ้าคันนี้โก้วู้ฮู้ ดูดูท่อมันอยู่ไหนวะทุกคนครับ เออผมไม่เห็นนะ ไม่เห็นท่อนะเนี่ยตูมเข้าไปแล้วแปดวิโอ้โหเฮ้ยทุกคนทำไมมันแรงจังวะ แปดจุดสาม วินี่มันถือว่าเร็วนะใน Drag เนี่ยมากันต่อฮะอยู่กันใน Desert Drag Racing สาม สอง หนึ่ง Go วู้ฮู้ ทำเวลาใน Drag ดีนะทุกคนบอกเลยนะครับแต่ราคามันก็ตั้งสามล้านนะครับแต่รถ Limited ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยดีไง เอาละเดี๋ยวมาดู map นี้กันหน่อยจะจบไปกี่วิยุบสิบสองวิโอ้โหเวลาดีนะครับทุกคนใช้ได้ใช้ได้มามาดูความเร็วสูงสุดของเขากันหน่อยนะครับแต่อยู่บนภูเขานะฮะเหินไปด้วย ซัดแรงๆไปด้วยใช่ไหม ไม่รู้ว่าจะสะบัดก่อนหรือเปล่านะครับมันชอบแบบ drift เองอะ โอเคได้อยู่ ยังได้อยู่ หวังว่ารถมันจะไม่ไปเหินอะไรแล้วก็สะบัดนะครับความเร็วสูงสุดโอ้โหสองร้อยยี่สิบแปดนะครับเมื่อกี้ แล้วก็ระหว่างต้นไม้นั่นเราจะต้องไปโอ้ my god โอ้โห ลงมาในรูนี้พอดีเป๊ะเลยนะเฮ้ย mission complete เราจะไปเหินขึ้นทางอย่าเห็นนะทุกคนนี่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 ดูมยังไงโอ้โห เป็นยังไงล่ะถึงจะเป็นรถ drift ฉันก็เหินได้นะก็อยู่กันในไฮเวย์นะครับสาม สอง หนึ่ง go มาดูหน่อยฮะว่าจะทำเวลาไปดีไหมนะครับเพราะรู้สึกว่าอัตราเร่งมันมาเร็วนะเนี่ยแป๊บเดียวอะสองร้อยแล้วอะโอ้เอาดิ ไปดิครับมันก็แรงอยู่นะแต่ top speed มันอาจจะแค่สามร้อยนิดๆเนาะ แต่ถ้ามันไหลไปเรื่อยๆนี่มันมันแรงเอาเรื่องเลยนะทุกคน acceleration มันเนี่ย แล้วก็แต่ข้อเสียของมันคือมุมองศาล้อมันดูเลี้ยวเยอะนะแต่มันรถรถมันไม่เลี้ยวเลยอะ อืมมันคือรถ drift อะนะก็เดี๋ยวดูนะครับทุกคนฮะเดี๋ยวให้ดูดูอย่างโค้งนี้นะครับทุกคนเนี่ยผมเลี้ยวสุดแล้วรถไม่เลี้ยวเลยดูโค้งซ้ายเนี่ยรถไม่เลี้ยวเลยนะ สังเกตดูนะครับโอ้โหเขินเพื่อ ปาโท <laughs> เออรถมันไม่เลี้ยวนะฮะจริงๆมันสู้รถธรรมดาเลี้ยวไม่ได้นะครับรถ drift มันจะเลี้ยวเนี่ยดูครับล้อมันเลี้ยวไปแล้วแต่ตัวรถไม่ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยอ่ะ ก็เป็นสไตล์เขาอะนะต้องเข้าใจนิดนึง ไป ก็ต้องลดลดเมื่อกี้ต้องลบเวลาไปสักสามวิได้นะเผลอไปเหินก้อนหินนะ ลบเวลาจากความเป็นจริงไปนะ เพราะว่าเอาเรื่องอยู่นะความเร็วเนี่ยสามร้อยยี่สิบนะนี่ครับดูฮะดูฮะดูดิล้อมันแบบเลี้ยวไปนู่นเลยตัวรถไม่ไปเลยนะดูดิครับดูดิครับ ชัดเจนนะ <laughs> ก็ไป มา ใกล้เส้นชัยแล้วมา อย่างไร อย่างไรฮะหนึ่งนาทียี่สิบวิโอ้โหยังหนึ่งนาทียี่สิบสามวินะครับก็โอเคนะเอาละครับทุกคน Ladies and Gentlemen เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับเจ้ารถ drift คันนี้ฮะ Ford Mustang นะ เท่นะมากันในสี่ two-tone นะชอบมาก Limited สามล้านนะ Subscribe Like Share Comment down below เข้ามาคลิปหน้าเป็นไรก็ไว้เจอกันแล้วกันเนาะยูฮู